สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ หลังสงกรานต์นี้นะครับ วันที่ 17 เมษายนนะครับ Ninja Konoha นะครับ จะมีการอัปเดต patch แรกนะครับ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกก็คือนินจาใหม่ 14 ตัวนะครับ ประกอบด้วยคิมิมาโร่นะครับ สายกระบวนท่า นะครับ ดาลุยนะครับ สายคาถาครับผม แล้วก็ยามาโตะนะครับ อันนี้เป็นสายอาวุธนะครับ ถัดมาครับฮันโซเป็นสายอาวุธนะครับ นี่ตัวใหม่โหดๆทั้งนั้นเลยนะครับ โคนันนะครับเริ่มมาที่แสงอุษาแล้วนะครับ เป็นสายอาวุธเช่นเดียวกัน นะครับผมฮิดัน นะครับผมสายคาถา นะครับเซตสึอันนี้เป็น สายคาถาเช่นเดียวกันครับผม นี่นะฮะโอ้โห skill นี่นะครับเดอิดาระนะครับ สายอาวุธนะครับ แล้วก็มีโทบิด้วยนะครับผมอันนี้เป็น สายอาวุธเช่นเดียวกันครับ แล้วก็ซาโซริเป็นสายกระบวนท่าครับผม มีคาคุสึนะครับ สายอาวุธนี่โอ้โหน่ากลัวมากครับ เพนนะครับ นี่สายคาถาครับผม โหดแน่นอนนะครับตัวนี้ แล้วก็พี่น้องกิงคาคุกับคิงคาคุนะครับ นี่เป็นสายคาถาตัวสุดท้ายครับซารุโทบิ นะครับฮองเงรุ่น3เนี่ยเป็นสายอาวุธครับผม แล้วก็สิ่งที่อัปเดตนะครับ ก็มีเป็นระบบ gem นะครับผมต่อไปนี้นะครับ อุปกรณ์สวมใส่ของทุกคนนะครับ จะสามารถ ยัดอัญมณีนะครับ หรือว่า gem เนี่ยเข้าไปเพิ่มความสามารถได้นะครับ ซึ่ง gem ก็จะเพิ่ม status หลายๆแบบนะครับผมแตกต่างกันมากมายเลย แล้วก็เลือกยัดได้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยอาวุธชิ้นเดียวกันยัด gem ประเภทเดียวกันไม่ได้นะครับ สามารถฝังหรือถอดได้อิสระเลยนะครับ ทีนี้ครับเนื่องจากช่องสล็อตของแต่ละอาวุธเนี่ยมีจำกัดนะครับผม เราสามารถเอา gem level เดียวกันนะครับ3ชิ้นเนี่ยมาผสมกันให้เป็น gem level สูงกว่าได้นะครับ นี่นะครับผม ยิ่งสูงยิ่งแรงนะครับ ยัดกันให้มันไปเลยนะครับ ซึ่ง gem นะครับเบื้องต้นน่ะสามารถหาซื้อได้จากร้านค้านะครับสักครู่นี้ ส่วนร้านค้าเนี่ยมีไอเทมใหม่ด้วยนะครับผมสำหรับ คินจูสึซิลสกอร์นะครับไอเทมชิ้นนี้นะครับขอบอกว่าสำคัญมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทำอะไรได้นะครับ ใช้ได้ตอนเลเวล55นะครับผม ไอเทมชิ้นนี้นะครับ เอาไว้ใช้ ปลดล็อกนะครับ skill ช่องที่3นะครับ นี่ให้เราสามารถใช้งานเพิ่มเติมได้นะครับผมซึ่งเป็นในส่วนของโซน2นะครับ พูดง่ายๆคือเป็นเลข7นะครับนี่ เทปแน่นอนนะครับ นอกจากนี้ครับนี่เป็นไฮไลท์ patch เลยนะครับ ก็คือเป็น กิจกรรมการโจมตี ของแสงอุษานะครับผม นี่นะครับซึ่งจะมีเป็น ช่วงเวลาให้เราเข้าไปช่วยกันจัดการนะครับ แสงอุษาที่มาลุกรานหมู่บ้านโคโนฮะนะครับผม ซึ่ง กิจกรรมนี้นะครับ ก็เปิดหลายช่วงเวลาทีเดียวนะครับผมก็ซึ่งตัวละครศัตรูนะครับ แสงอุษาเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆด้วยนะครับนี่ นะฮะของรางวัลนี่มีทั้งหน้ากากแปลงร่างชื่อเสียงวิชาลับเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมขอแค่ทำ damage ก็ได้นิดหน่อยแล้วนะแต่ว่า top 10เนี่ยจะได้เยอะเป็นพิเศษนะครับผม มาทีละ2ตัวนะครับต้องช่วยกันฆ่านะครับก็ในช่วงเวลาครึ่งชั่วโมงครับผม <coughs> การโจมตีกลับของแสงอุษานะครับ นอกจากนี้ครับยังมีอีเวนต์มากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น peak event นะครับก็คนที่เติมเงินเยอะๆนะครับมากดรับของรางวัลได้นะครับมีดาวสูงสุดมากดรับของรางวัลได้นะครับอันนี้เป็นทำ damage ใส่ กิจกรรม การโจมตีกลับของแสงอุษานะครับ เยอะสุดก็มากดรับรางวัลได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ครับยังมีของขวัญ VIP ด้วยนะครับแจกผู้เล่นตามระดับ VIP นะครับของแต่ละคนนะครับซึ่งเจ๋งๆทั้งนั้นเลยนะครับโอ้โห VIP หลังๆนี่ แรงมากนะครับของ มาดูวันนี้ครับมีอะไรอีกครับของใหม่ นี่นะฮะก็ใช้จ่ายเงินน่าจะเป็นพวกโปรโมชั่นทั้งหลายแหล่นะครับผม มี VIP gift ด้วยนะครับนี่ ซื้อของตามระดับ VIP นะครับผม โหเจ๋งๆทั้งนั้นนะครับ โอ้โหนะครับ เยี่ยมไปเลยครับRoad to Konoha ครับก็มาเป็น shortcut อยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมด้านบน นี่ครับแล้วก็มี regular event ด้วยนะครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็มาคอยแจ้งเตือนกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในเกมนะครับก็มาลองดูได้ครับ17 เมษายนนี้นะครับ Ninja Konoha อัปเดต patch แรกนะครับ www.nk.in.th นะครับผม วันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ